สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่เฮ็ดแนวกินให้เบิ่งบ่พาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้อมื้อนี้อากาศดีสิพาไปย่างออกกำลังกาย หาเบิ่งผักป่าเมืองนอกว่ามันเกิดไปสิไปหาเบิ่งผักเสียนมาเฮ็ดคั้นส้มก็ถือว่าย่างออกกำลังกายนำพี่น้อง ไปย่างเลาะไฮ่เลาะนาเพิ่นนั่นล่ะของเจ้าของบ่มีดอกไฮ่นานั่นน่ะไปเฮาไปเบิ่งกันไปย่างออกกำลังกายนำกันเนาะจ้ะเนาะตามมาเลยค่ะ เนี่ยพี่น้องงามคักเด้ดอกไม้อัน มันเป็นต้นไม้เป็นหนามเป็นหนามหังมีออกดอกว่างามงามดอกไม้อันหน้าร้อนเขาเจ้านี่ล่ะหังย่างชมธรรมชาติ เสียงนก ได้แต่บรรยากาศขนาดพี่น้องตรงนี้พุ่นน่ะย่างว่ามันย่างในป่าผัดดอกไม้ไปเต็มขาวออกลากงามคักโอ้ยอยากให้มาย่างอยากให้มาชมนำกันมาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยย่างป่าย่างดงก็งามคักเป็นซุ่มเลยอยากให้พี่ให้น้องมาเห็นนำกันเด้ดอกไม้ป่า ก็สวยขึ้นว่าดอกขึ้นว่าขึ้นชื่อว่าดอกไม้อยู่ไสก็งามเนาะพี่น้องเนาะมาค่ะมาย่างกันต่อเฮาสิพ้อผักอีหยังให้เก็บเมียลวกกินกับตำบักหุ่งบ่เนาะมื้อนี้เนาะงาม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 คักเดินต่อไปค่ะเพิ่นมีไร่มีนาเนาะพี่น้องเฮาก็ย่างลัดไร่เพิ่นเพิ่นปลูกบักถั่วโอ้ยบรรยากาศจั่งซี้ก็คิดฮอดท่งฮอดท่าอยู่บ้านนี่บ้านเฮาก็ไร่อ้อยไร่มันก็ว่าบ่ไร่ข้าวโพดเนาะมาค่ะมาชมธรรมชาติเมืองนอกจั่งใดมาเหลียวเบิ่งบ่แม่นคือเมืองไทยแท้ก็สิว่านะ <laughs> เต็มเลยนี่เด้อพี่น้องเก็บผักเสียนป่าไปคั้นส้มหลายคักหลายคัก นี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อชีวิตเมียฝรั่งมาหม่นหัวหม่นสวนเขาเจ้า เก็บผัก คั้นส้มคือผักเสียนบ้านเฮาเลยพี่น้องนี่เอาไปคั้นส้ม เต็มเลยพี่น้อง มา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 เก็บนำกัน กรอบๆปอแปะปอแปะ ก็ต้องไปซื้อผักเสียนกระป๋องร้านค้ากิน เนี่ยได้สิเต็มถุงละ กินซ้ำนี่ก็หายอยากแล้วพี่น้อง แต่คั้น ส้มคั้นส้ม หลายคัก เก็บเอาเก็บเอา เต็มถุงเลยพี่น้องนี่เต็มถุงเมียบาดนี้เมียได้แล้วไปคั้นส้มย่างกลับบ้านพี่น้องบาดนี้พูนละเฮียนก็ได้ อยู่น้ำทงน้ำทา อยู่สวยๆผู้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ไถให้ เป็นไงทวนทวนอยู่พุ่นอยู่ไกลๆพุ่น ก็เดินกลับบ้านได้หลายแล้วผักก็ได้เต็มถุงหนึ่งเลยกลับบ้านไปล้างดีๆ คั้นส้มตัวบาทนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ให้ในเด้อค่ะ Love Village Life Channel สาวอีสานไกลบ้านขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม
บ้านแล้วค่ะ เก็บมาแล้วก็มาแช่น้ำล้างดีๆล้างให้สะอาดสะอาดนะคะ แล้วค่อยเอาไปประกอบอาหารจ้า